พระองค์ท่านมีสิทธิ์เต็มที่ คือพูดตามภาษานักเลงก็คือสมบัติของเขาอะมึงมาเสือกอะไรด้วย และที่สำคัญคือเมื่อเขามีสมบัติของเขาแล้วเนี่ยเขาทำอะไรกับสมบัตินี้มั่ง ท่านผู้ชมครับ รัชกาลที่เก้าพระราชทานที่ดินทำกินให้ประชาชนไป ห้าหมื่น ไร่ ท่านผู้ชมคิดว่ามันน้อยเหรอ ห้าหมื่น ไร่ ยังไม่นับกับพระองค์ท่านเสด็จไปตามที่ต่างๆสอนประชาชนให้ทำหากิน รัชกาลที่สิบล่ะ ไม่ค่อยมีใครแถลงสำนักพระราชวังไม่แถลงรัฐบาลไม่แถลง พระองค์ท่านขึ้นครองราชย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ท่านผู้ชมรู้มาว่ารัชกาลที่สิบพระราชทานที่ดินไปแล้ว ในกรุงเทพอย่างเดียวเนี่ยสามร้อยกว่าไร่ พระราชทานไปแล้วนะ สวนดุสิตก็ได้กองทัพบกก็ได้ตำรวจก็ได้โน่นนี่นะในต่างจังหวัดพระราชทานไปแล้ว สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ไร่ รวมเบ็ดเสร็จแล้วพระราชทานไปร่วม สี่พัน ไร่ ท่านผู้ชมจำได้ไหม